เกณฑ์ในการจัดกลุ่มของเล่นของใช้ สวัสดีค่ะน้องๆ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องของวัสดุที่นำมาทำของเล่นของใช้กันไปแล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหมว่ามีวัสดุอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ วัสดุที่นำมาทำของเล่นของใช้มีทั้งหมด2อย่างก็คือ วัสดุจากธรรมชาติและวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าเรามีเกณฑ์ใดที่จะจัดกลุ่มของเล่นของใช้บ้าง หลังจากที่พ่อทำกล่องเก็บของเสร็จเรียบร้อยก็เรียกให้พลอยมาดู
เนี่ยกล่องเก็บของที่พ่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วพ่อจะเอากล่องนี้ไปไว้ที่ไหนล่ะคะ
พ่อว่าจะเอาไว้ในห้องพลอยนะ เอาไว้ให้หนูใส่ของเล่นของใช้ยังไงล่ะ
จริงเหรอคะพ่อ
จริงสิ แต่ว่าลูกจะต้องจัดกลุ่มของเล่นของใช้เพื่อที่เวลาลูกหยิบออกมาเล่นจะได้หาได้ง่าย เก็บก็ง่าย แล้วก็เป็นระเบียบด้วยนะ
แล้วหนูจะต้องเก็บอย่างไรล่ะคะพ่อ
เรามีเกณฑ์ในการแบ่งของเล่นของใช้อยู่นะลูก พ่อจะบอกให้ฟัง แต่ก่อนอื่นพลอยลองสังเกตลูกเทนนิสแล้วก็ลูกบาสเกตบอลสองลูกนี้ แล้วลองบอกพ่อซิว่า จากที่ลูกมองเห็นของสองสิ่งนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่าลูกเทนนิสและลูกบาสเกตบอลเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้างคะ
เหมือนกันตรงที่เป็นลูกกลมๆเหมือนกันค่ะ แต่ต่างกันที่ลูกเทนนิสมีสีเขียว และลูกบาสเกตบอลมีสีส้มค่ะ
แค่นี้เหรอจ๊ะ มีอะไรต่างกันอีกไหม
อ๋อ แล้วก็เล็กใหญ่ไม่เท่ากันด้วยค่ะ
เก่งมากลูก พ่อจะบอกให้ฟังอีกทีแล้วกันนะ เราสามารถแบ่งของเล่นของใช้ได้ตามลักษณะหรือสมบัติที่คล้ายกันหรือแตกต่างกัน เราจึงต้องมีเกณฑ์ในการจัดกลุ่มของเล่นของใช้ ซึ่งเกณฑ์เหล่านั้นมีดังนี้นะลูก เกณฑ์ข้อแรกก็คือ สี วัตถุบางชนิดอาจจะมีเพียงสีเดียว ไหนพลอยช่วยพ่อคิดหน่อยสิว่า มีสิ่งของอะไรบ้างที่มีสีเดียว
อ๋อ ก็อย่างเช่น ชุดนักเรียนของหนูไงคะคุณพ่อ กระโปรงนักเรียนของพลอยเป็นสีน้ำเงิน อย่างนี้ใช่หรือเปล่าคะคุณพ่อ ส่วนเสื้อนักเรียนก็เป็นสีขาว และก็ยังมีรองเท้านักเรียนของพลอยที่เป็นสีดำ ส่วนรองเท้าผ้าใบที่เป็นสีขาว ก็ถือว่าเป็นวัตถุที่มีเพียงสีเดียวเหมือนกันจ้ะ
น้องๆสามารถคลิกที่ตู้เก็บของเพื่อเปิดดูของเล่นของใช้อื่นๆที่มีสีเดียวได้ตามสีของตู้เลยค่ะ
แต่ของเล่นของใช้บางชนิดก็มีหลายสีปนกันนะจ๊ะ อย่างเช่น ลูกฟุตบอล มีทั้งสีขาวและสีดำ
ก็เหมือนเสื้อของคุณพ่อใช่ไหมคะ ที่มีหลายสี
ใช่จ้า เสื้อตัวนี้ที่พ่อใส่ก็มีหลายสี
คลิกที่กล่องหลากสี เพื่อดูตัวอย่างของเล่นของใช้ที่มีหลายสีได้เลยค่ะ
เกณฑ์ข้อต่อมาก็คือ รูปทรงและรูปร่าง ซึ่งวัสดุที่เราเห็นอาจจะมีรูปทรงและรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ลูกฟุตบอลเป็นรูปทรงกลม กล่องดินสอของพลอยเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม แต่ของเล่นของใช้บางชนิดก็มีรูปทรงและรูปร่างที่ไม่แน่นอนนะลูก อย่างพวกหุ่นยนต์หรือตุ๊กตา หรือเครื่องใช้ในบ้านต่างๆ
น้องๆสามารถคลิกที่รูปทรงต่างๆ เพื่อดูของเล่นของใช้ที่มีรูปทรงต่างๆ เพิ่มเติมได้ค่ะ
เกณฑ์ต่อมาก็คือ ขนาดของของเล่นของใช้ที่เราเห็นอาจจะมีทั้งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูของเล่นของใช้ที่มีขนาดเล็กกันก่อนนะ
พ่อพาพลอยมาที่จักรเย็บผ้าของแม่ทำไมล่ะคะ ไหนว่าจะพามาดูของเล่นของใช้ที่มีขนาดเล็กไงล่ะคะ
ก็เข็มเย็บผ้ายังไงล่ะลูก เข็มเย็บผ้าเป็นของใช้ที่มีขนาดเล็กยังไงล่ะลูก นอกจากนี้ยังมีกระดุมด้วยนะจ๊ะ
แล้วอย่างนี้ลูกแก้วพวกนี้ก็เป็นของเล่นที่มีขนาดเล็กด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วลูก ลูกแก้วถือเป็นของเล่นที่มีขนาดเล็ก เวลาลูกเล่นเสร็จแล้ว ก็ต้องเอาไปเก็บให้เป็นที่ด้วยนะ เพราะถ้าเราเผลอไปเหยียบจะลื่นล้มได้
ค่ะพ่อ
ของเล่นของใช้ที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก ลูกรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรบ้าง
นึกไม่ออกค่ะ แล้วมันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ของเล่นของใช้ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากได้แก่ กล่องดินสอ นอกจากนี้ก็ยังมีหนังสือเรียน กระเป๋าใส่เงิน ลูกฟุตบอล กระติกน้ำ รองเท้านักเรียน ส่วนของเล่นของใช้ที่มีขนาดใหญ่ พลอยรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรบ้าง
รู้ค่ะ ของเล่นของใช้ที่มีขนาดใหญ่ ก็จะมี โต๊ะ เก้าอี้ ชิงช้า ตู้เสื้อผ้า
เกณฑ์ข้อต่อมาก็คือน้ำหนัก ของเล่นของใช้จะมีน้ำหนักที่ต่างกันออกไป บางอย่างเบา บางอย่างหนัก พลอยลองยกตัวอย่างของเล่นของใช้ที่มีน้ำหนักเบามาให้พ่อฟังหน่อยได้ไหม
ที่พลอยคิดว่ามันมีน้ำหนักเบา ก็พวก ดินสอ กระดาษ ถุงพลาสติก แล้วก็ด้ายค่ะพ่อ
เก่งมากลูก ต่อมาเป็นของเล่นของใช้ที่มีน้ำหนักปานกลางนะจ๊ะ ที่เห็นอยู่รอบๆตัวเราก็ได้แก่ หนังสือเรียน สมุด กระเป๋า รองเท้า หมอน เป็นต้น ส่วนของเล่นของใช้ที่มีน้ำหนักมากที่ลูกคงจะยกไม่ไหวก็ได้แก่ โต๊ะ เก้าอี้ เตียง ครกหิน เป็นต้นนะลูก เกณฑ์ข้อต่อมาก็จะเป็นลักษณะพื้นผิวของของเล่นของใช้นะลูก ไหนพลอยลองเอามือลูบกระดาษแผ่นนี้ กับกระดาษทรายแล้วลองบอกพ่อสิว่ามันแตกต่างกันอย่างไร
กระดาษขาวจะลื่นมือ แต่กระดาษทรายจะสากมือค่ะ
ใช่แล้วล่ะจ้า พื้นผิวของของเล่นของใช้ที่เราเห็นทั่วไป มีทั้งผิวเรียบและขรุขระ นอกจากกระดาษแล้ว ลูกคิดว่าของเล่นของใช้ที่วางอยู่ตรงหน้าลูกมีอะไรบ้างที่มีผิวเรียบ
ถุงพลาสติกค่ะ กระจก ผ้าปูที่นอน แล้วก็สบู่ค่ะ แล้วของเล่นของใช้ที่มีพื้นผิวขรุขระมีอะไรบ้างเหรอคะพ่อ
อย่างที่พลอยได้ลองเอามือลูบไปเมื่อกี้ก็คือกระดาษทราย นอกจากนี้ก็ยังมีหุ่นยนต์ ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ฟองน้ำจ้ะลูก ส่วนเกณฑ์ข้อสุดท้ายที่เราสามารถแบ่งได้จากการสัมผัสก็คือ ความอ่อนนุ่มและความแข็งของของเล่นของใช้ ลูกรู้หรือเปล่าว่าของเล่นของใช้ที่มีความอ่อนนุ่มที่อยู่รอบตัวมีอะไรบ้าง
ตุ๊กตา หมอน ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว สำลี แล้วก็ไหมพรมค่ะพ่อ
เก่งมากลูก ถ้าอย่างนั้นพ่อจะยกตัวอย่างของเล่นของใช้ที่มีความแข็งให้ฟังนะลูก อย่างเช่น จานชาม แก้วน้ำ ช้อนส้อม หม้อ ของเล่นไม้ ตู้เก็บของ เป็นต้นนะลูก
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
หลังจากที่เพื่อนๆเรียนรู้เรื่องเกณฑ์ในการแบ่งของเล่นของใช้กันไปแล้ว เราลองมาแยกประเภทของเล่นของใช้ตามเกณฑ์กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าจำแนกของเล่นของใช้ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ
เลือกของเล่นของใช้ที่มีความอ่อนนุ่มมาวางบนชั้น เลือกของเล่นของใช้ที่มีพื้นผิวขรุขระมาวางบนชั้น เลือกของเล่นของใช้ที่มีน้ำหนักเบามาวางบนชั้น เลือกของเล่นของใช้ที่มีสีขาวมาวางบนชั้น
ทีนี้พลอยก็เก็บของเล่นของใช้เข้าที่ได้อย่างถูกต้องแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะพ่อ
ดีมาก ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันเก็บของเข้าที่กันดีกว่า
ค่ะพ่อ
เรามาทบทวนเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดกลุ่มของเล่นของใช้กันอีกครั้งนะคะ เราสามารถแบ่งประเภทของเล่นของใช้ได้จาก สี รูปทรงและรูปร่าง ขนาด น้ำหนัก ลักษณะพื้นผิว และสุดท้าย ความอ่อนนุ่มและความแข็งค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงช่วงแบบทดสอบกันแล้วนะคะ ให้น้องๆ คลิกเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ พร้อมแล้วไปตอบคำถามกันเลยค่ะ ลูกขนไก่มีลักษณะแตกต่างไปจากลูกฟุตบอลและลูกเทนนิส เพราะลูกฟุตบอลและลูกเทนนิสนั้นเป็นทรงกลม แต่ลูกขนไก่จะมีรูปทรงกรวยที่ไม่แน่นอนค่ะ สมุดและหนังสือมีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันทั้งสองอย่าง กระเบื้องและหนังสือจะมีลักษณะพื้นผิวที่เรียบแต่ฟองน้ำจะมีลักษณะพื้นผิวที่ขรุขระค่ะ เข็มเย็บผ้าเป็นของใช้ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดและมีขนาดเล็กมากอีกด้วยนะคะ ตู้เสื้อผ้ากับตุ๊กตาถือเป็นสิ่งของคู่ที่มีทั้งแข็งและอ่อนนุ่ม โดยตู้เสื้อผ้าจะเป็นของใช้ที่มีขนาดใหญ่และแข็ง ส่วนตุ๊กตาก็เป็นของเล่นที่มีความอ่อนนุ่มค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ